ประนมมือเปล่งสาธุการด้วยดวงใจ โปรยดอกไม้ รับพระธรรมยาตรา
บนเส้นทางแห่งธรรมชัย งดงามสุดแสนล้ำค่า ขององค์พระมงคลเทพมุนี
กลั่นดวงใจให้ใสนิ่งเย็นในภายใน บูชาไป ด้วยปีติในฤดี
ศาสนาจะงามสูงล้ำพระธรรมคุ้มครองโลกนี้ทุกชีวิตจะเข้าถึงพระธรรมกาย
ธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถานแห่งความดี
พุทธบุตรนิรนาก้าวสู่ธรรมวิถี ประกาศชัยขององค์พระผู้ปราบมาร